สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโด Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต ที่ได้จากการเล่นแผนที่ตกปลานะครับผมเห็นในกลุ่มเขาเปิดได้พวกเบลพวกจูนี่ผมก็เลยอยากได้บ้างนะก็เลยจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าผมจะได้อะไรนะ นี่นะครับกล่องนะครับกล่องแบบเลือกวัตถุดิบ ผมแนะนำนะครับเอานะครับแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะไอ้วัตถุดิบแลกเปลี่ยนเด็กน้อยบาลีเนี่ยไม่ต้องไปแลกนะครับถ้าใคร login กิจกรรมแผนที่ใหม่เนี่ยมันก็จะได้การ์ด อีโวเด็กน้อยบาลีเลยนะเพราะฉะนั้นเอาแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ ผมรับเลยนะ ฟับกล่องแรก กล่องที่2นะครับ ฟับ กล่องที่3ฟับ กล่องที่4ฟับมากล่องที่5นะครับผม ฟับ มาได้มาแล้ว5ใบนะครับ เปิดเลยนะ มา น้องเบลลูกน้องเบลพี่อยากได้น้องเบล ปากเข้าไปจูน่า ใบที่2นะครับใบที่2พิงสเตลล่า ใบที่3นะครับ พิงสเตลล่า ใบที่4นะน้องเบลลูกน้องเบล เซียวลี่มีแล้วอาการเนี่ย ใบสุดท้ายนะ อะไรเอ่ยใบสุดท้ายขอน้องเบลได้ไหมน้องเบล น้องเบลมีเมียนหูยก็พอได้อยู่นะถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็โอเคอยู่การ์ดมันก็พอเล่นได้เนาะ แต่ถ้าคนเก่าๆอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเพราะว่าเขาน่าจะมีการ์ดโหดกันแล้ว มาต่อที่ ID ที่2นะครับผม รับนะครับรับ ฟับแบ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะ ฟับ รับนะครับรับ ฟับ รับนะครับฟับ3นะ4นะครับ4ฟับ5นะครับ5โอเค ฟับมาเฮ้ย login นะครับแจกด้วยนะเนี่ยมีตัวสุ่มจี้นะ ตัวสุ่มจี้แจกด้วยมี300เพชรด้วยทุกคนโอ้ยไป <laughs> login ให้ไวเลยได้300เพชรด้วยอันนี้ตัวสุ่มจี้ด้วยนะ ไม่ได้อะไรนะครับ5ใบนะครับ5ใบมา ID ที่2นะครับใบแรกของ ID ที่2นะ พิงสเตลล่ายังมาทุก ID นะมีเมียน มีเมียนโอ้โหมาทีเลยมีเมียนทีนี้ เทอร่าเทพอัคคี <laughs> ดีไหมอากาศเนี่ย อ่ะใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้าย เทอร่าเทพอัคคีแม่ มาต่อกันที่ ID ที่3นะครับผม รับนะครับรับ ฟับ 1 2 3 4 5ฟับ เรียบร้อย อย่างนี้บอกเลยนะครับ login ได้300เพชรนะรับนะครับรับฟับเปิดแล้วนะมา ID ที่3นะครับแพ็คที่1เซียวรี่อุ้ยโอเคนะเซียวรี่เนี่ย มีเมียน จะมาทุก ID ไม่ได้นะมีเมียนเนี่ย พิงสเตลล่านะครับ3ใบแล้วนะ ใบที่4นะครับใบที่4ของ ID ที่3เซียวรี่บ้า <laughs> มาทีละไอเซียวรี่เนี่ย พิงสเตลล่า มาตอนที่ ID ที่4นะครับ ID สุดท้ายนะครับผม รับนะครับรับ ฟับ 1 2 3 4เฮ้ยกดปิดเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว 5ฟับมา300เพชรรับนะครับรับรางวัล login พิเศษมา ID สุดท้ายนะครับแพ็คที่1มา พิงสเตลล่ายังมาทุก <laughs> ทุก ID เลยนะไอพิงสเตลล่าเนี่ยแล้วก็มีเมียนปะที่มาทุก ID อ่ะ เทอร่าเทพอัคคี ใบที่3นะ พิงสเตลล่า ใบที่4พิงสเตลล่าอยู่ใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้าย อ้าว เน็ตไม่เสถียรซะงั้น มาแล้วทุกคนเมื่อกี้อ่ะมันอาจจะเอาการ์ดไม่ดีออกไปจากเราหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะเอาการ์ดดีใส่ไหมผมหรือเปล่านะมา แพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คสุดท้ายของ ID สุดท้ายมาขอดีๆหน่อยดิเบล หรือไม่ก็ จูนี่นะมา ฮึบพิงสเตลล่า <laughs> ตายตายตายเปิดตั้ง20 ครั้งไม่ได้การ์ดดีๆเลยนะดีสุดเซียวลี่กับ มีเมียนปะ2การ์ดน่ะ นอกนั้นน่ะอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย